นะคะ สมมุติว่าเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวนะคะ เราก็ปกติเราก็ต้อง search ใน Google Map ใช่ไหมคะหาเส้นทางอ่ะ เราสามารถที่จะ search หาจังหวัดที่เราจะไปนะ อย่างเช่นว่าก่อนจะไปเที่ยวนครราชสีมา แต่ว่า ระหว่างทางค่ะ เรารู้สึกว่าเราหิวหรือว่าอยากจะทานอาหารร้านอร่อยๆในนครราชสีมานะคะ เราสามารถสั่งการ JB9 นะคะ ให้ค้นหาร้านอาหารนะคะ ในนครราชสีมาที่อร่อยๆนะคะ ติด top 10 ให้เราได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะโดยเข้ามือถือปุ๊บนะคะ แล้วก็ปัดมาด้านนี้ นะคะแล้วก็ ช่วยหาร้านอาหารอร่อยๆในจังหวัดนครราชสีมาให้เราหน่อย นี่นะคะ รอ JB9 ประมวลผลสักครู่นะครับ เราสามารถสั่งการได้เลย นี่ค่ะพี่
ได้เลยค่ะ นี่คือร้านอาหารอร่อยๆในจังหวัดนครราชสีมาห้าร้าน
เนี่ยค่ะ JB9 ของเรานะคะ ก็จะ คัดสรรนะคะร้านอาหารให้เรานะคะว่ามีร้านอะไรบ้างเราแค่
ร้านบ้านวิหาร ร้านอาหารไทยรสชาติอ
กดคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้คลิกเข้าไปนะคะ ก็ตัวเนี้ยค่ะ ก็จะพาเราไปที่ร้านอาหารรวมถึงบอก ระยะเวลานะคะ ในการเดินทางแล้วก็เส้นทางให้เราได้ด้วย สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องเข้าแอปอื่นเลย เราเข้าแค่ Google Map แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงนะคะ JB9 สั่งการได้เลย